สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เป็นรถบ้านสวยๆนะครับ ราคา 47,000 บาทนะครับ เป็นรถ HondaCity เกียร์ออโต้รถบ้านแท้ 100% นะครับ ปี 97 สีดำนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดีนะครับ แอร์หนาว ท่อลั่น สีสวย ภายในสวยนะครับ ล้อแม็กหล่อๆ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ภาษีปี 64 ราคา 47,000 บาทนะครับ ดูสภาพรถกันนะครับ รถเป็นท่อแต่งนะครับ สภาพด้านหน้ารถนะครับ สภาพด้านท้ายรถนะครับ มีรอยถลอกตรงกันชนนิดหน่อยนะครับ สภาพปุ่มกด กระจกไฟฟ้านะครับ ผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ภาษีหมดเดือนมกราปีหน้านะครับ ครับก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ